สวัสดีครับ วันนี้พามาเล่นหมุนวงล้อนะครับเด้อ มา
ไม่อยากไป
แข่งกันนะครับ ผู้ใดหมุนก่อนเนาะมาดิ เป่าจีชุบ เฮ้ยเดี๋ยวหมุนก่อน ลุ้นนะครับหนึ่งสองสามแตงแน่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 ได้ยังได้ยัง
กดหยุดตัวเองเลย
แป้งโอ้
เฮ้ยมันมาหยุด
ฮะ
มันหยุดโดดดาว เอาไปโดด
ได้โดดน้ำครับ
ลายชอบใจวะ
มาที่ลามาเนี่ย
ที่ครับมาดิ หมุนเลยหมุนเบาๆ ได้ยังได้ยังขี่มิ้งบ่ แป้ง
ยังบ่เศร้า ยัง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 เอาหยุดหยุด
ขี่มินบ่
ยังบ่หยุด
เอา โดดน้ำไปเลย
ของชอบเลย อะไรไป
โดด
บ่โดดได้บ่
โดดลงไป อ่ะ
เข้าตาแล้ว
ที่วัดไปเนี่ย หนึ่งสองสาม
และถ่ายอยู่ในน้ำเด้อ
เงิน100 บาทไหมครับ
ไม่ได้หรอก
100 บาท100 บาทโอ้ขี่เป็นหมอซะเนาะ
ขอให้พี่ดินมาเด้อ
เอา อีหยังวะ เจ็ด
ขี้ดินหมอ
ยังยัง โดดน้ำ
โดดน้ำเอ้ามันก็อีกมาจะโดดน้ำเลย
ไป
อ่ะที่เคสที่เคส
ที่พี่เกต
อุ้ยตัวเรา
คันไม่ได้โดดน้ำมันแสดงว่าเป็นน้ำหล่อด้วยนี่
เฮ้ยบอแมนบอแมน เฮ้ยแมนจริง เฮ้ย
ขี้ดินหมอ
ที่ดินหมอ มาเลยครับ
นิดเดียวมันอยู่ตรงกลาง
ไม่กลางแล
ไม่ ไม่ได้ยิน
้ว
เดี๋ยวทางหาเด้อมันหลังบ่ออก
ออกอยู่มา ตากล้องครับตากล้องตากล้อง นิดนึง
เรียนถือคุ้ม พอแล้ว
หันหน้ามาหน่อยค่ะ
มาหน้ามาหน่อยครับ
พอแล้ว
มา ที่พี่มัดหมุนมาเนี่ย
เดี๋ยวโดดน้ำก็ล่างออกคือเก่าล่ะ
หนึ่งสองสาม
อย่าหมุนแห้ง
เงิน100
ยังโมเมนต์
ยาขีดเป็นหมอนะ
ขี่ดินหมอ
ที่
ว่าเราวันนี้พี่ตาคอย
อย่างมัน
เอาหนาวมา เอาอีก
เฮ้ยที่เก็บหมุนมาเนี่ย นะ ตาเก็บอ้าวหมุน
เอาเบาๆพอแล้วโอ้ยย
แป้ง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 
ยังอุ้ย ยัง
ดินบัว ดินบัว
ยัง ว้า
โดดน้ำ ไปโดดน้ำมาดิ
เสียใจวะ
เจ้ากับพวกพ่อกันหมุนแรง
มันแรงๆป่ะ
โอ้ยมันแรงไม่ค่อยหยุด
มันบ่หยุดเลย
แล้วที่ว่าเราต้องโดดป่ะนี่
โดดเลย100 บาท
ล้างน้ำเนอะ ใครได้โดดน้ำแสดงว่าโชคดี
แป้งบ่
ยัง ดูดน้ำ
ๆโดดน้ำ
ดูดน้ำ
โดดน้ำป่ะ
โดด
โอ้ยอย่าเพิ่ง เดี๋ยวไม่ต้องหมุนไป
เศร้าแล้วโดดน้ำ
ได้ยังโดดน้ำเอาไป
อาเชนหมุนไหม
ทำไมโดดแน่ขันวะ หมอ ออกมา
เชนหมุนเลย
ออกมาเลยแม่ล่ะ ลาด่างขีดินหัวออกแล้ว
ลูกนั่งจิบกังจ้ะ
เงิน20
น้ำแข็ง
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 ยังวันหยุด
หยุดแล้ว
กินน้ำแข็งอ่ะ
อ่า
เอา
จนน้อยเราไม่แขว
เอากลับได้วะ ตายพี่วัดวะ หนึ่งสองสาม
ห่างไฟห่างไฟ
เลยอย่างน้อยมาเนี่ย
เออพี่เคต้องยืนฝั่งนี้แหละไม่ค่อยเห็นฝั่งนั้นไม่เห็นเมื่อกี้
ตึงหนึ่ง 100 บาท
ยืนฝั่งนี้นะ โดดน้
ดูดน้ำ
เดี๋ยวมันจะหมุนกลับอยู่นะ
ดูดน้ำ
โอ้เด็กกระโดดน้ำ
อย่าโดนแห้งไว้
เอาสิพี่เกตตามพี่เกตแล้ว
ตาเก็ตตาเก็ตหมุน หมุนอีกคนละตาคนละ หนาวแล้ว
ยางขาดก็ดี
แป้งกับลิปสติกยังไม่ได้ใส่เลย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เงิน 20 บาท
เงิน 20
เงิน20 บาท
นั่นไงอยู่ข้างหน้า
นั่นไง
อุ้ยจนเปียกเลี้ยว
หนึ่งสองสาม
ฝากตากล้อง
ฝากตากล้อง ตึ๊ด100 บาท100 บาท อย่ามาลิปสติกนะ
นี่20 บาทละเอา
20 บาท เอ้
เอาเงินมาเพิ่ม
ย
ได้คนละ20 บาท
นี่หมุนตาเค็ดเอาหมุนอีกวะ
อีกรอบนึง
ตึ๊ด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 
เงิน20 บาท
บ่แม่นน้ำแข็ง
บอมันอยู่ตรงกลางเอาไหม
น้ำแข็ง
เอาไหม ตึ๊ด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 
ลิปสติก
ตึ๊ดลิปสติก
เอามา
นี่ไง
ยัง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 
อ้าวอ้าวยังยังยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดดน้ำเอาหยุดหยุดหยุด
แป้งแป้ง
โดด
โดดน้ำ
โดดน้ำ
ตาพี่มดตาสุดท้ายแล้วครับ มัน100 บาทจืด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็โดดแล้วเด้อแต่ย่างลงไปเลย
มันจะส่งไงปะเนี่ย
อุ้ย
พอแล้วพี่มอนอย่าจับเองนะเคส
100 บาท
ขี้ดินหมอโดดน้ำเด้นี่
โดดน้ำ
โดดน้ำอีกแล้ว
โดดน้ำครับบ๊ายบาย
โดดลงไปโดดลงไป
ว้าว